สำหรับปีการศึกษา 2566 นี้ สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์ก็ได้มีการเปิดรับนักเรียนทั้งหมด 3 รอบ รอบแรกก็คือรอบ portfolio ในรอบ portfolio นี้ก็จะเป็นการรับอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเรียนทั่วไป การรับนักเรียนกลุ่มทั่วไปก็จะคล้ายๆกับปีการศึกษาที่ผ่านมาครับ โดยเราจะรับนักเรียนจากกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มทั่วประเทศ กลุ่มโรงเรียนสุรวิวัฒน์ นอกจากนั้นเราก็ยังรับนักเรียนผู้ที่มีความเป็นเลิศทางด้านภาษา ซึ่งเราก็เน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษ หรือถ้าเกิดใครมีความสามารถพิเศษทางด้านภาษาที่ 3 ก็สามารถยื่นเข้าสมัครในรอบนี้ได้ครับสำหรับรอบที่ 2 ก็คือรอบโควต้า ในรอบโควต้านี้เราจะรับนักศึกษาในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์และก็ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็รอบที่ 3 ครับ ก็คือรับตรงจากกสพท นอกจากนั้นหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต ก็ยังได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สามารถเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาทันตแพทย์ได้สำหรับรายละเอียดการรับสมัคร สามารถติดตามได้ที่ QR Code ด้านข้างนี้ครับ